สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายเอาแปลงถั่วของน้องวัด น้องนวลชวี ใช้โสมแดง ดูนะคะ ถั่วของน้อง มีแต่ฝัก ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
5 ครั้งแล้วครับ
โอ้โห
อีกสัก2 ครั้ง 3 ครั้งก็จะได้เก็บฝัก
ใช้โสมแดงกับอะไรมั้งคะเนี่ย ได้ใช้กับอ้อยไหม
ใช้อ้อยใช้ทุกอย่าง ผสม
แล้วผสมยังไงคะ
ก็1 ซองได้1,000 ลิตร ใช่ไหม ที่ก็ผสมครั้งเดียวก็ฉีดหลายๆครั้งทั้งอ้อยทั้งถั่วทั้งข้าว ทุกอย่าง
แล้วใช้ดีไหมคะเนี่ย
ใช้ดีครับ
ที่ตั้งที่นี่ที่ไหนคะ
เพชรละคร
อำเภอหนองไผ่เนาะ
อำเภอหนองไผ่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้โห ใช้มากี่ปีแล้ว
2 ปีนี้
โอเคค่ะดูนะคะดูถั่ว
ทั้งใช้อ้อยเห็นใช้อ้อยก็ใช้กับถั่วกับข้าวใช้ทุกอย่าง
ดูนะคะ ถั่วปกติแล้วมันไม่ค่อยมีน้ำรดถั่วเนี่ย แต่ว่าดูฝักถั่วของน้องเขานะคะ